และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นบทสรุปนะครับของเหรียญ Turtle Coin นะครับ ก็จะมีรายได้ได้เท่าไหร่หรือยังไงนะครับ ก็คือผมขุดไป 1 วันแล้วเนี่ยมันจะได้มากได้น้อยหรือจะเป็นยังไงเทียบกับ Ethereum แล้วมันเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสรุปให้นะครับ ก็ไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคนผมพี่จายพี่ Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมหรือไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับโอเคครับก็เมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำ tutorial นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะก็คือรุ่น 3090 ที่ผมมีอยู่เนี่ยเอามาทำการขุดเหรียญ Turtle Coin นะครับซึ่งวิธีการขุดเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยพอดีผมไม่ได้เตรียมตัวมาเยอะนะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยคลิปมันค่อนข้างยาวนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นสรุปแล้วกันนะครับทิ้งไว้ใน description นะครับว่าขั้นตอนนะวิธีการทำจริงๆเนี่ยควรจะต้องทำยังไงเป็น step 1 2 3 4นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นตัวคล้ายๆ time stamp เนาะให้กดไปเลยนะครับว่าโอเคตรงนี้ขั้นตอนนี้ทำยังไงตรงนี้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยไปเลือก wallet แบบผิดแล้วกันเนาะไปเอาของ Web Trade นะครับที่มันขุดไม่ได้มาใช้ก่อนในตอนแรกเนาะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยผมก็ได้มาเปิดเป็น wallet ของเราเองเนาะก็คือเหมือนเอาเครื่องคอมเรามารันตัว wallet เลยนะครับแล้วก็ได้ตัวเลขกระเป๋าเนี่ยก็คือเป็นกระเป๋าส่วนตัวของเราเลยนะครับไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับ Exchange อะไรเลยนะครับก็คือ Exchange ปิดเหรียญเราก็ยังอยู่อะไรเงี้ยนะประมาณนี้เนาะก็คือเหมือนกระเป๋าตังค์เราจริงๆประมาณนี้แหละนะใครทำไม่ได้หรือทำแล้วติดขัดอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้อาจจะคลิปเก่าหรือคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็วันนี้นะก็มาดูผลประกอบการนะใน1วันนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมเพิ่ง reboot เครื่องนะครับ เครื่องมัน hang อัดไปด้วยแล้วก็ขุดไปด้วยมัน hang ไปเลยนะ อ่ะมาดูกันนะ เนี่ยนะครับตัวกระเป๋าที่ผมว่านะก็คือ Turtle Coin Wallet อันนี้นะครับ โอเคแล้วก็เปิดมันขึ้นมานะ ทีนี้มันจะถามหา password นะครับ โอเค ก็รอมัน sync นิดนึงนะครับถ้าใครปิดไว้นะก็รอมัน sync ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะมันก็จะค่อยๆ นี่อัดเรียงเนี่ยหลอนๆ <laughs> โอเค จริงๆผลประกอบการนะผมก็ตีคร่าวๆนะว่าเนี่ยมันก็คงได้อยู่ช่วงนี้แหละนะเมื่อวานเนี่ย12 ชั่วโมงนะมันก็ขุดได้ 13,000 ละ ตอนผมกลับบ้านมาตอนสักประมาณ 6:30 ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เช้าพอดีนะก็คือ 6:30 ตอนเช้าละนะครับมันก็ได้เนี่ยแหละมันก็เด้งมานะครับตัวพูเนี่ยมันจะจ่ายมาทุก 1,000 ถึง 2,000 นะครับ อ่ะ ก็ในฝั่งของทางกระเป๋าเรานะ เราก็มี อยู่ 26,000 แล้วนะฮะ นี่นะครับก็คือ 26,000 นะกันเนาะ ซิง 100% node ฟรีนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ wallet ก็จะหน้าตาอย่างนี้เนาะทีนี้ก็มาดูในฝั่งที่เป็น ตัว pool นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะTurtle Coin อันนี้ Hero Miner นะครับที่ผมขุดไปนะ24 ชั่วโมง hash rate นะครับก็คือประมาณ 80 ซึ่งก็ตรงกับตัวเครื่องเรานะครับอันนี้นะคิดว่าคือเมื่อเช้าเมื่อกี้แล้วกันผมเปิดดูมันก็มี reject เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย1อันเมื่อเช้าเนี่ยเห็นอยู่อันหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็300 3,151 แชร์นะครับแล้วก็มี invalid อยู่อันหนึ่งนะก็ถือว่าน้อยนะเอาเป็นว่า overclock ใน setting เมื่อวานเนี่ยโอเคแล้วนะครับแล้วก็ใส่ปรับลบ i อะไรเงี้ยเนาะก็โอเคเลยนะ ทีนี้เนี่ย hash rate อยู่ที่ 80 ไม่รู้ว่าได้มากหรือได้น้อยนะครับอันนี้ แต่ก็โอเคนะในมุมผมนะดูไงวะเนี่ย โอเคนี่ที่จ่ายไปแล้วนะครับก็คือ 26,000 เหรียญก็ตรงกันนะครับ แต่ว่ารายได้นี่ค่อนข้างตอกกระต่อยมากเลยนะ พูดกันตรงๆนะอ๋อนี่ยังมีค้างนะครับที่ยัง confirm บล็อกไม่เสร็จนะครับอยู่อีก 3,000 เหรียญนะครับ โอเคก็คือมันจ่ายผมมาแล้วเนาะคือเวลาเราขุดเหรียญเนาะมันพอเรา เหมือนเราขุดได้แล้วเนาะก็ต้องรอคล้ายๆมีการ confirm มาจากบล็อกอื่นๆต่อนะครับก็คือต้องรอให้บล็อกมันออกถัดไปอีกนิดนึงเหรียญของเรามันถึงจะ เกิดออกมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะ confirm แล้วใช้งานได้ประมาณนี้แหละเนาะ ก็คือหลักๆเนาะเอาเป็นว่า เขาจ่ายมาแล้วนะครับอันนี้คือตัว confirm มาแล้วนะ 26,000 แล้วก็ยังมีเหลืออยู่อีก 3,000 นะก็รวมเป็น 29,000 นะ ทีนี้เราก็มาดูกันเนาะจริงๆเขาคำนวณมาให้แล้วแหละนะว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.3 7.47 7.47 ดอลลาร์นะครับ 7.47 ดอลลาร์นะครับคูณกลมๆด้วย30นะครับ ก็224 บาทนะครับ ดีไหม <laughs> ก็ หักค่าไฟเนาะอันนี้ก็ค่าไฟ40 บาทแล้วกันนะครับ อ่ะก็ได้180กว่าบาทเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีแล้วกัน โอเค เดี๋ยวมาเช็คกัน เช็คราคานะใน Market ใช้ยังไงเนี่ย TRTL เรามาคลิกตรง Market ตรงนี้นะครับ Trade Spot นะครับ TRTL เขาแลกเป็น USDT เลยนะครับ อ๋อมันสวิงขึ้นขึ้นลงลงนะ โอเคก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะพูดกันตรงๆ ก็พอรับได้นะในมุมผมนะ อ่ะทีนี้นะครับเรา ก็คือถ้าแนวคิดของเราเนาะก็คือเราโอนมาขายก็ได้นะหรือเราจะเก็บดองไว้นะครับซึ่งเราดองไว้เนี่ยก็ดองในกระเป๋าอันนี้ของเราเลยนะไม่มีใครมารู้นะว่าเรามีเท่าไหร่ <laughs> สมมุตินะเอาสมมุติกันง่ายๆนะครับ ถ้าไอ้ราคาอันนี้เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปอีกนะ จากเหมือน RVN แล้วกันเนาะจากเหรียญละไม่กี่สตางค์นะก็พุ่งไปเป็น7บาท6บาท7บาทเงี้ยถ้าพุ่งไป10เท่าเนาะวันนี้วันเดียวเนี่ย เราจากที่เราขุดได้200กว่าบาทเนาะเนี่ยนะ200 2ไม่ใช่ดิต้องบวก40คืนไปเนาะ220บาทเนี่ย มันจะกลายเป็น 2,200 นะซึ่ง 2,200 พอหักเนี่ยไอ้41เนี่ยคือค่าไฟเนี่ยเราก็ได้ 2,200 ต่อวันซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แล้วกันเนาะ <laughs> แต่ถ้าเมื่อวันนั้นมาถึงนะ มันก็คือมันก็จะคืนทุนแบบมหาศาลแล้วกันแล้วกัน ประมาณนี้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ Turtle Coin นะมันดิ่งกลับลงไปที่เดิมนะจุดเริ่มต้นของมันนะ เราก็จะขาดทุนนะ <laughs> ไม่ได้ค่าไฟเลยแหละ ก็หลายๆแนวคิดนะโอเค วันนี้นะก็จะมาโอนแล้วกันเนาะโอน กระเป๋าพวกนี้เนาะเรายังไม่เคยคือผมแล้วกันนะยังไม่เคยทำคลิปออกมาสอนเพื่อนๆนะแต่ว่าจริงๆ สมัยก่อนนะผมก็ซื้อขาย ไม่ใช่ซื้อขายขุดเหรียญเข้ากระเป๋าเงี้ยค่อนข้างเยอะนะกระเป๋าเนี่ยมีเป็นแบบหลายๆอันเลยนะจริงๆเครื่องไลเซนเครื่องนี้เนี่ยก็คือ เนี่ยเครื่องที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยไอ้เครื่องตัวเนี้ยก็ซื้อมา3ปีแล้วเนาะก็เป็นเครื่องที่ตอนสมัยนั้นเนี่ยเอามาเปิด wallet นะทำ staking อะไรพวกเนี้ย หลายๆกระเป๋าประมาณนี้แหละนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาโอนเลยแล้วกันนะครับทีนี้เวลาเราจะโอนไปนะให้เราคิดว่าอันนี้คือไอ้กระเป๋าในเครื่องเราคือต้นทางเนาะ แล้วก็กระเป๋าอันนี้ก็คือเหมือนบัญชีธนาคารแล้วเนาะทีนี้เราก็เข้ามาตรง asset นะครับ กด deposit นะครับก็คือจะฝากเข้าที่นี่เนาะ แล้วก็มาเลือกเหรียญนะครับที่ ก็คือเหมือนเมื่อวานนะที่ผมไปหาตัวเลขมานะเนี่ยนะเขาก็จะเตือนเหมือนเดิมนะ ต้องใส่ payment ID ด้วยนะจ๊ะโอเคฉันเข้าใจเราบอกงี้เนาะทีนี้ให้เรามาดูตรงนี้ไว้ก่อนนะ copy ไว้ก่อนอ่ะ copy deposit address นะครับก็คือ TRTL อันนี้นะ แล้วก็กลับมาที่ฝั่งทางกระเป๋าเรานะ ผมจะโอนไปสัก10,000 เหรียญเลยนะ ก็มาที่ send ตรงนี้นะครับข้างบนนี้เลยนะ กดกดดิอ่ะ send to send to ทีนี้ send to ก็คือใส่นะใส่เลข wallet ที่ก๊อปมาเมื่อกี้ เดี๋ยวนะต้องเช็คดีๆนะ อย่าแบบเพ้อเจ้อนะอ่ะ ลงท้ายด้วย LMY นะครับ LMY โอเค ทีนี้ payment ID payment ID อันนี้นะ ก็ copy address payment ID อันนี้มา copy address กด copy ตรงนี้นะ ลงท้ายด้วย e6b นะ กลับมาใส่ไว้ก่อนเลยก็ได้นะ เนี่ยนะ payment ID ปิ้ง โอเค 6B นะ ทีนี้ how much to send นะครับ ก็คือเขามีตัวอย่างว่า 1,000 เนาะเราก็เอาไป 14,000แล้วกันนะเมื่อกี้บอก 13,000 อันนี้เอา 14,000แล้วกัน เพราะเดี๋ยว confirm block เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีตังเข้ามาอีก 3,000 เนาะ ผมก็ครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะ ผมเนี่ยจะเน้นเป็นอย่างนี้นะครับ ขายครึ่งที่เหลือถือต่อเนื้อวะเพื่อเป็นการคล้ายๆล็อกกำไรเล็กๆไว้ก่อนนะ ว่า เอ้ย ขุดมาได้ตังค์แล้วนะเว้ยได้ค่าไฟและอะไรแนวๆนี้แหละ ที่เหลือนะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามระบบของสภาวะตลาดแล้วกันเนาะขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้เนาะ คือเราก็ล็อกค่าไฟหรืออะไร something ไว้ ที่เราคิดว่า ข้าวแค่นี้พอละกะเองอะอะไรเงี้ย แนวคิดผมประมาณนี้นะ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะ สูตรนี้นะ เริ่มเว่นเวอร์แล้วเดี๋ยวนะ ทีนี้กด send เลยนะ Send ตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ก็คือส่งไป address นี้ ปริมาณเท่านี้มันจะมีค่า fee นะครับ อยู่ที่ 70 TRTL นะครับ โอเค อันนี้มันรวม node fee 25 เหรียญไปแล้วด้วยนะครับ ก็ แพงไหมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมมองว่าไม่แพงแล้วกันนะpayment ID เป็นอันนี้กด send อีกเลย transaction success ไม่รู้อะไรอ่ะ กดโอเคไว้ก่อนนะ ทีนี้ในตัว wallet นี้นะ มันก็ขึ้นว่า unconfirm อยู่นะ อันนี้นะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันก็คง confirm แหละ ผมคิดว่า ตัว transaction อันนี้มันน่าจะเร็วนะ คิดว่านะ <laughs> ไม่รู้ โอ้ย วันนี้จะ7 โมงละ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องไปแบบรวดเร็วอีกรอบหนึ่งแล้วนะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวกลัวทำงานไม่ทันจริงๆ วันนี้มี งานแต่เช้าเลยนะครับ 8:30นะ มาหรือยังวะเนี่ย มาแล้วเหอะ ได้โปรด เรามาดูใน asset เรานะครับ จิ้มไปตรง spot account นะครับ เหรียญยังไม่มานะจ๊ะ พี่เต่าแล้วพี่เต่า พี่เต่า confirm ช้านะเนี่ย โอเค มาแล้วนี่ สดๆเลยนะนี่ มันเด้งมาแล้วนะ ปิ้ง ก็คือเมื่อ1นาทีที่แล้วเนาะเรากดโอนไปก็ประมาณ1นาทีแล้ว ปิ้งเรียบร้อยนะ มีคนมา confirm ให้เราแล้ว คิดว่านะ อ่ะ มาดูฝั่ง Exchange มายัง เฮ้ย ไม่มาวะ <laughs> มาหรือยังจ้า Deposit Record นะ มันจิ้มดูตรงนี้นะ เอ้ย ก็มาแล้วนี่ นี่ไง2 confirm แล้ว เอ้าแล้วทำไมใน Asset ไม่มี คือ Deposit Record หรือมันต้องรอ confirm หลายๆบล็อกก่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็โอนเข้าแล้วละนะ มันขึ้นมาในระบบอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอนละเรียบร้อย เดี๋ยวรอแค่รอเวลานะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วนี่ นี่ไง$3มาแล้วนะครับ ก็คือในระบบของตัวCoinEX นะครับ มันก็โชว์มาแล้วนะครับ นี่นะ Turtle Coin มีทั้งหมด 14,000 เหรียญนะครับ 14,000 เหรียญ เราก็มากดตรงนี้ก็ได้นะ Exchange นี่ จิ้มไปเลย มันขึ้นมาแล้วนี่หว่าโธ่ เราก็ขายเลยนะ ผมเนี่ยจะเอาเป็นว่าไม่รอให้มันขึ้นไปสูงสุดแล้วกันนะ ใครจะรอก็ได้นะ แต่ว่า ผมรอไม่ได้แล้วนะจังหวะนี้หิวหิว อยากจะกินข้าวแล้ว จะซื้อข้าวกินหน่อย ก็มาขายเป็น US นะครับ ขายล็อกไว้เลยนะ ก็ เทรดไม่เป็นเลยกด Market เลยนะครับ แล้วก็ลากเลยนะ ผมลากไปเต็ม max เลย sell ไปเลย done โอเค กด confirm ไป ปิ้ง เฮ้ย โอเคอ่ะ order execute เรียบร้อย ต้องเรียบร้อยแล้วแหละนะ อ่ะผมขายไปเรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาดู ที่นี่นะ เราก็ได้เหรียญมา เอ้ย ได้ US มา 3.59 นะครับ ก็เป็นจริงๆ มันเป็นวิธีการเทรดธรรมดานั่นแหละนะครับ ในตัว Exchange เนาะ ใคร ประมาณนี้แหละ ก็ขายเหรียญนะ ก็เอาเหมือนเรามีเต่ามาแล้วกันเนาะ อยู่ในตลาดแล้ว เต่าไม่จ้า เต่าไม่จ้า แล้วเราก็ขาย <laughs> ประมาณนี้แหละนะ ก็มีคนมา ขอรับซื้อขออะไรเงี้ยอยู่นะครับ แล้วก็มีแม่ค้าเพื่อนๆแล้วกันเนาะ ถ้าใคร มาใหม่ๆเนาะก็อาจจะงงๆนิดนึงนะ มันก็เป็นเหมือนหุ้นอะไรเงี้ยเนาะ มีตั้งซื้อตั้งขายกันนะครับ แล้วก็จุดสมดุลเนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่เป็นราคาณปัจจุบันประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็ขายไปละ กลับมาดูใน asset นะครับ จิ้ม asset แล้วก็กด ตรงไหนวะ spot account อันนี้นะครับ โอเค นี่นะ ก็มีเป็น USDT ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็3ดอลลาร์ ก็ตีว่าสัก100แล้วกันเนาะ 3.5 นะครับ อ่ะ คือจะโอน US ออกไปอีกทีก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดไม่อยากจะโอน US นะครับ ก็มีสูตรเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็โอนเป็นน้องหมาแล้วกันเนาะ ก็ได้นะ หรือไปหาเหรียญที่มันเล็กๆ แล้วก็มีใน Exchange ที่เรากำลังเทรดอยู่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เนาะ ซึ่งตังมาแล้วเนาะ เดี๋ยว ผมจะลองกด withdraw นะครับ withdraw USDT นะครับ เฮ้ย มีหลายแบบ โอเค ทีนี้ โอ้โห เฮ้ย TRC 20 ถ้าเป็นอันนี้เนาะ ค่าฟรีอย่างเยอะ ค่าฟรี 29 ดอลนะ เนี่ย มันก็เป็น จุดแย่ๆแล้วกันเนาะ คือแม่งแพงอ่ะ <laughs> คือจะโอนเนี่ย ไม่มีตังค์เลยนะเนี่ย อ่ะ ถ้าเป็น TRC 20 เนี่ย ค่าโอน 0.3 เนาะ แต่ถ้าเป็นระบบที่เป็นแบบทั่วๆไปแล้วกันเนาะ ERC 20 เนี่ย ระบบเก่าๆไหม มั้งนะ ผมไม่แน่ใจแล้วกัน มันก็ 29 ดอลนะ ก็เท่าไหร่อ่ะ 900 นะ ใกล้เคียงนะ 800 กว่าบาทนะ 900 แล้วกัน มันก็แพงไปนะ งั้นขุดได้ 90 จะโอน 900 มันก็เวอร์ไปนิดนึงนะ เราก็ใช้วิธีการคล้ายๆที่ผมทำเนาะ โอนเป็น Litecoin ก็ได้นะ ก็ต้องมาดูนะว่าต้นทางกับปลายทางมันมี Litecoin หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะต้องมีแล้วล่ะนะ นี่นะ Litecoin ใช่ป่าวะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า ลิทนี่ ไม่แน่ใจว่า Litecoin หรือเปล่านะ แต่ก็ไปหาเหรียญกันแล้วกันเนาะประมาณนี้แหละนะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วล่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือขุดเหรียญ Turtle Coin เนาะ มันก็ได้ profit เนี่ย อาจจะน้อยกว่า Ethereum ในปัจจุบันวันนี้นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังพุ่งขึ้นเนาะ คือมันพุ่งขึ้นมาแล้วแล้วกันเนาะ ใครที่ขุดเก็บไว้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้โชคดี ทืนทืน <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าใครจะมาขุดตอนนี้นะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็คือมันก็คล้ายๆขุด Ethereum แหละเนาะ เราขุดวันนี้ เนี่ย เราขุดเมื่อวานแล้วกันเนาะ วันนี้ราคาร่วงแล้วก็ร่วงอีกร่วงไปเรื่อยๆเนาะ มันก็ค่าเท่ากันนะในมุมผมก็คือขาดทุนนั่นแหละ อยู่ที่ว่าการจัดการการ manage แล้วกันนะว่าระบบความคิดเราเนี่ยมันคืออะไร ว่ามันเฮ้ยเราเก็งกำไรระยะยาวไปเลยไหม หรือว่าถ้าเราเก็งแบบว่าเป็นพ่อหนุ่มรายวันนะ ก็ขายกินเป็นวันๆไปนะครับ ก็ไปหาอะไรที่มันขุดได้วันละเยอะๆในตอนนี้ได้เลยนะ มันจะมีความแบบอย่างนี้นะครับ คือผมสรุปตอนท้ายให้ฟังแล้วกันนะว่าไอ้ตัว เหรียญพวกนี้เนาะบางทีเนี่ยคนยังขุดไม่เยอะใช่ไหมครับ เหรียญมันจะออกมาเยอะนะเพราะว่าคนมาแชร์หาเหรียญกันเนี่ยน้อยนะครับแต่ว่า พอเราได้เหรียญเยอะๆเนาะอย่าง RVN เนี่ยขุดมาก่อนตอนก่อนที่ราคามันจะดีดเนี่ยคือเหรียญมันออกเยอะนะทุกวันนี้เหรียญมันออกไม่ได้เยอะเท่าเมื่อก่อนนะครับก็มีคนมาขุดกันเยอะเนาะพวกกลุ่มการ์ด4กิกเนี่ยก็เริ่มเทกันมาขุดเป็น RVN กันเยอะแล้วเนี่ย แชร์ที่ได้นะครับ แชร์เหรียญที่แชร์กันที่ได้กันเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับทีนี้เนี่ยแต่ราคานะมันดีดขึ้นเนาะคือถ้าใครขุดมาก่อนเนี่ยเหรียญมันเยอะใช่ไหมคูณราคาตอนนี้เนี่ยคือแบบแทบจะคืนทุนไปแล้วอะ เหรียญเต่านี่ก็เหมือนกันนะก็เป็นแนวคิดอีกอันหนึ่งว่าขุดมาเนี่ยได้มาเป็นหมื่นๆเหรียญนะครับถ้าราคามันพุ่งขึ้นไปอีกเนี่ยเราก็อาจจะ หลุดนะครับนะหลุดทุน คืนทุนแล้วกันคืนเช้านี้เบอร์เลย คือคืนทุนเนี่ยก็อาจจะเร็วขึ้นประมาณนี้เนาะก็ลองเอาไปคิดกันดูนะว่าแผนการในการขุดของเราจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปนะผมจะมาสรุปพวกแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังกันนะว่าแต่ละแนวมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับก็คลิปนี้นะครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งกันด้วยนะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรนะครับก็ถามไว้ในกลุ่มเพื่อนรักนักขุดได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ที่มีความรู้นะครับเขาก็พร้อมที่จะแชร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเองนะถ้าเกิดอันไหนเพื่อนไม่ได้ตอบกันเนี่ยผมก็จะไปพยายามตอบให้แล้วกันนะถ้าผมเห็นแล้วกัน <laughs> แล้วก็ผมก็ขอฝากเพจนะครับก็คือเพจ PT Computer นะครับคือเป็นเพจที่รับประกอบคอมแล้วกันนะคิดว่าประมาณนี้แหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้เน้นขายนะเราก็เลือกอุปกรณ์ที่มันใช้แล้วมันโอเคนะครับมาให้เพื่อนๆกันละกันเนาะแล้วก็เน้นให้คำแนะนำปรึกษาดีกว่าว่าเอ้ยถ้าเป็นแนวนี้ให้ทำยังไงหรืออะไรไงข้อดีข้อเสียของแต่ละอันเท่าที่เราได้มีประสบการณ์ในการขุดมาเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็มาแชร์ไอเดียกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับพักผ่อนกันบ้างนะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ผมต้องไปก่อนแล้วก็สวัสดีครับผมโย